วันนี้จะมารีวิวบันไดข้าง ตะแกรงแบบสั้นนะคะ ซึ่งเหมาะกับรถ ตอนเดียวค่ะ รถในวันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo ตอนเดียวป้ายแดงนะคะ เพิ่งออกมาจากศูนย์เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ย นัดเข้ามาติดตั้ง roll bar เพราะว่าสั่งทำไว้เป็นงาน pre-order นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้ง roll bar เสร็จแล้ว ทางเราเห็นว่าลูกค้ายังไม่มีบันไดข้าง เพราะด้วยตัวรถน่ะที่มีความสูงเวลาขึ้นลงเนี่ยจะลำบากนะคะ ก็เลยแนะนำบันไดข้างรุ่นนี้ค่ะ บันไดข้างรุ่นนี้จะไม่ได้มีแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่ารับประกันคุณภาพได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่ร้านเนี่ยจะขายสินค้าที่ เหมาะกับการใช้งานและที่สำคัญต้องหล่อแล้วก็ต้องดูดีในสไตล์ออฟโรดด้วยนะคะ ซึ่งบันไดข้างรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ ความแข็งแรงของรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะมีขาในตัว เวลายึดเนี่ยเราก็จะยึดกับคัสซีค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย พี่ช่างก็จะมีการเช็คความแข็งแรงด้วยการขึ้นไปกระโดดเลยนะคะ พี่ช่างตัวใหญ่ๆของเราเนี่ยกระโดดเลยว่าเวลาขึ้นลงแล้วอ่ะจะมีการ ยวบยาบไหมหรือว่ามีการหลุดของน็อตไหมนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องยึดให้แข็งแรงให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ สวยงามไหมคะ เป็นแบบออฟโรดแบบตะแกรง เวลาจะล้างก็แค่ฉีดน้ำค่ะ นี่ค่ะ กลับบ้านไปพร้อม roll bar ที่สั่งและบันไดข้างเท่ๆสไตล์ออฟโรดนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะคะ